เดี๋ยววันนี้เรามาวาดรูปกันต่อดีกว่า
อันนี้รู้สึกจะเป็นเครื่องเล่นเกมนะพี่ฝน
เครื่องเล่นเกมงั้นเหรอ
ขาดจอ
ไม่มีจอเพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดจอลงไปแบบนี้
อันนี้เคยเล่นเคยเล่น
อันนี้เป็นเกมตัวต่อใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ต่อไม่เคยได้สักที
งั้นเอาเป็นว่าเราไปดูกันต่อดีกว่าว่าครั้งนี้เราจะต้องวาดอะไรออกมา
โอ้โหคืนอันแสนโรแมนติกแต่ว่าดาวเรียงตัวแปลกๆนะเนี่ย
ที่รักค่ะนั่นคือดาวอะไรเหรอคะ
อันนี้คือดาวรักจ้า
ดาวรักงั้นเหรอ
ใช่แล้วดาวรักจ้ะ <laughs>
หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอคะอุ้ยโรแมนติกจังเลยค่ะ
สุดยอดไปเลยนะครับโอ้มีดาวทรงรูปหัวใจแบบนี้สวยสวย
สวยมากเลยนะคะ
นี่เรากำลังช่วยเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วความรักของเขาจะได้สมหวังสักทีหนึ่งนะ
ใครกันน่ะคุ้นๆชอบกล
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นปุ๊กปิ๊กกับใครอ่ะ
ไม่รู้สิพี่ฝนอันนี้เคยเล่นอันนี้เคยเล่น
อันนี้คือ XO
XO หรือ OX
OX ก็ได้เราจะต้องกากบาทที่เหลือลงไปเนี่ยไม่เต็มเห็นหรือเปล่า
งั้นเราช่วย O หรือช่วย X อ่ะ
เราจะต้องช่วย O ดีกว่าเพราะวาดขีดเดียวแล้วได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอก
เฮ้ย X ก็ขีดเดียวได้เลยเหมือนกันนี่ไง
พี่ฝนบอกว่าให้วาดรูป O ลงไปไง
ก็พี่เอกวาดแล้วไม่กลมอ่ะ
โอ้ปะโถเอ้ยแย่แล้วคุณปาเขาหายใจไม่ออก
เอองั้นต้องให้เขาหายใจเข้า
อย่างนี้หายใจออกก็ได้
หา
เหมือนในเรื่องนั้นเลยอ่ะปลาทองของพี่เอกอ่ะ
ปลาท้องไหนปลานีโม่
ปลานีโม่เอาเดี๋ยววาดรูปช่วยเขาก่อนดีกว่าจะพึ่งเถียงกัน
ส่งมาให้ฉันดิฉันช่วยเอง
ได้แล้วปุ๊กปิ๊กไม่มีทางเด็ดขาดเดี๋ยวฉันจะเอาปลาตัวนี้ไปปล่อยทะเล
เดี๋ยวพี่ฝนอันนี้ปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็มเนี่ย
ฮะ <laughs> อันนี้ปลาอะไรอ่ะปลาหางนกยุงหรือเปล่า
ไม่รู้บางอันปล่อยลงน้ำทะเลไม่ได้นะเออ
เดี๋ยวมันมีอะไรบางอย่างขาดหายไป
ขาดนี่เลยฝาปิด
นี่ไงไม่ใช่ฝาปิดอันนี้มันจะต้องเป็นแท้งน้ำต่างหาก
อ๋ออันนี้คือชุดน้ำนั่นเองเฮ้ย
ใช่แล้วทุกคน
คุ้นๆนะคนเนี้ย
นี่คุณปู่
ทำไมคุ้นๆชอบกล
คุณปู่ไง
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วล่ะ
อะไรเหรอ
เหมือนซานตาคลอสเลย
ซานตาคลอสเหรอ
เออ
ซานตาคลอสเขากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
เราก็ต้องมีนี่มีรถเลื่อนได้ไหมวาดรถเลื่อนดิพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนซานตาคลอสเขากำลังอยากจะดูฟุตบอลแต่ว่ามีบางอย่างขาดหายไป
อะไรอ่ะอ๋อ
อันนี้ไงไม้โยกใช่เปล่า
อ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่ซานตาคลอสเป็นคุณลุงธรรมดาที่อยากได้ม้าโยก
คุณปู่ต่างหาก
อ่ะคุณปู่ก็คุณปู่ปะโถเอ้ย
ไปต่อกันดีกว่าทุกคนเราวาดรูปช่วยคนกันต่อดูท่าทางอันนี้เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไงหลอดไฟ
แล้ววาดเห็ดทำไมอ่ะ
<laughs> เห็ดที่ไหนแล้ววะโทษเนี่ยคือหลอดไฟ
โอ้นี่หลอดไฟยุคแรกๆเลยนะเป็นหลอดขดลวด
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยน่าสงสารเธออกหัก
ใช่เหรอ
อ๋ออกหักมานั่งพิงข้างหน้าต่าง ข้างหน้าต่างแต่ว่าหน้าต่างไม่มีก็เลยต้องวาดรูปให้เขา
พี่เอกว่าเขาไม่ได้อกหักหรอก
เอาแล้วเขาเป็นอะไร
เขาแค่อยากให้มีหน้าต่าง
โอ้อย่างนี้นี่เองจะได้นั่งสบายชิวๆ
เฮ้ยนี่คาวบอยอ่ะไม่ใช่พี่เอกนะจะบอกให้
พี่เอกชัดๆเนี่ยผมสีทอง
แต่พี่เอกไม่ได้ใส่เสื้อสีแดง
เอาหน้าเป็นคาวบอยให้พี่ฝนไปสักหน่อยก็ได้มั้ง
นี่ขาดอะไรขาดแขนบ่
ขาดอะไรไปไม่รู้อ่ะเขากำลังขี่ม้าอยู่ไม่ใช่หรอมือของเขาจะต้องดึงไอ้นี่อยู่ดึงเชือกที่ขี่ม้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้คิดไม่ออก
ขาดอะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวขอดูหน่อยดีกว่า
ฮะ
<laughs> อะไรอ่ะ
อ๋อ
อะไร
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์เมื่อกี้ว่าแล้วไง
ไม่ใช่ต้องอยู่ตำแหน่งนี้เท่านั้น
โอ้เดี๋ยวดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินใช่เปล่า
ใช่แล้วคุณคาวบอยคนนี้กำลังไป
โอ้
นี่ไง
มันเป็นแบบนี้นี่เองกำลังเดินทางเข้าหาพระอาทิตย์ด้วยโอ้โหมันเร็วมาก
เหรอ พี่เอกก็ไม่ได้ดูหนังคาวบอยแบบนี้สักเท่าไหร่นะ
โอ้ ทำไมขี่เร็วจังเลยอ่ะเขาไปแล้วอ่ะไกลแสนไกลไปไกลไกลไกลมองไม่เห็นแล้ว
ก็เดี๋ยวมืดก็ต้องรีบกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนนี่ดินสอ
ขาดยางลบอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าจะต้องมีคนกินเข้าไปแน่นอน
ใครจะไปกินยางลบ
เฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเคย <laughs> ทุกคนไม่ดีนะทุกคน
<laughs>
<laughs> เอาไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
ปืนฉีดน้ำไงไม่เคยเล่นเหรอ
โอ้มันขาดกระบอกฉีดใช่หรือเปล่า
ขาดกระบอกน้ำต่างหาก
อ๋อขาดกระบอกน้ำนี่ไงได้แล้วปิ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 ้ว
อ๋อ พี่เอกเคยมีอันใหญ่ด้วยนะ
นี่ไงสงกรานต์กำลังมาแล้วทุกคน
โหอีกต้องนานพี่ฝน
เฮ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวหลับตาก็ถึงแล้วสงกรานต์
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วนี่ที่เขาชอบเอาไปวางไว้ตามห้างอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เป็นที่ทดสอบการต่อยมวยต่อยโป้งเลยแล้วมีคะแนนขึ้น
โอ้ ที่คีบตู้อันนี้เองตู้ตา
ไม่ใช่ตู้คีบเป็นตู้ต่อยนี่ไงต่อยโป้ง
<laughs> โอ้โหพลังหมัด999เป็นไซตามะเลย
โอ้โหนี่999อ่ะเห็นเขาต่อยกันได้แค่800กว่าเอง
เดี๋ยวแย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เหมือนเขาจะขาดร่มชูชีพ
ร่มชูชีพไม่มีต้องช่วยเขาแล้วทำไมไม่วาดเครื่องบินให้เขาไปเลย
แล้วทำไมไม่วาดอ่ะเป็นที่หนึ่งที่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ลงมาจะได้สบายตัว
นี่พี่ฝนวาดร่มให้เขาเล็กเกินไปหรือเปล่า
ไม่เล็กหรอกหน้าเดี๋ยวก็ถึงพื้นแล้ว
นี่ไงถึงพื้นแล้วนั่นไงสนามฟุตบอล
ใช่แล้ว เดี๋ยว <laughs> อันนี้ขาดอะไร
เออไม่ใช่ไม่ใช่ขาดไอ้นี่เดี๋ยวติดปาก
โกโกโก
ไม่ใช่โกขาด
อะไรอะประตู
ไม่ใช่ประตูเส้นตรงกลางเส้นตรงกลาง
ลูกบอล เส้นตรงกลางเส้นตรงกลางระหว่างเราคืออะไร
ไม่ใช่เส้นตรงกลางระหว่างเราเส้นตรงกลางสนาม
เส้นตรงกลางสนามมันวาดยังไงอะ
นี่ไงต้องไปกดดูด้วย
โอมวาดไม่เป็นไม่รู้ไม่เคยเตะ
ไม่ใช่ไม่เคยเตะเป็นเส้นแบ่งครึ่งไงของฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อเส้นแบ่งฝั่งความรู้ใหม่
อ้าวต้องมีดิไม่งั้นจะเตะเข้าข้างตัวเองไม่ได้
<laughs> เอาไม่รู้ไงเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะ
คุณลุงแกก้มหาเหรียญเหรอ
คุณปู่เขาขาดไอ้นี่ไม้เท้า
เดี๋ยวพอใส่ไม้เท้าปุ๊บ
โอ้หรูหรามาเลยทุกคน
ชุดสูทมาจากไหนเนี่ย
อ๋อหรูหรามากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขนมปังขิง
อ๋อหอยขาฉันขาด
ขาขาดอย่างนี้ต้องวาดขา
เออเราเอาเขาไปทำใหม่ดีไหมอะ
ทำไมไม่ได้เราจะต้องต่อเขาแบบนี้นี่ได้แล้วเหมือนในเรื่องอะไรนะแม็กซิมัสอ่ะ
แม็กซิมัสไหนพี่ฝน
<laughs> ขนมปังขิงเทรคไงเทรคอ่ะเทรคอ่ะ
เดี๋ยวแม็กซิมัสไม่ได้อยู่ในเทรคอยู่ในออโรราไม่
เอาแล้ว เอาแล้วใครอ่ะ
<laughs> คนละเรื่องแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่มีหน้าต่าง
เราไปเปิดหน้าต่างบนเครื่องบินได้ที่ไหนเล่า
ได้นี่ไงเฮ้ยได้แย่แล้วทำไงดีนี่ออกนอกโลกแล้วเนี่ย
นอกโลกไม่แปลกอะข้างหลังนั่นแปลกกว่า
<laughs> ช้างเหาะบนลูกโป่ง
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
อันนี้นี่ลู่นาฬิกา
นาฬิกาเหรอ
ใช่แล้วนาฬิกาขาดหายไป
ขาดหายไหนขาดเข็มกันนะปัดหรอก
นาฬิกาหายเพื่อนยืมไป
เดี๋ยวนี่มันนาฬิกาปลุก ไม่ต้องเล่นต่อแล้วข้ามไปก่อนนะ
อันนี้บ้าน
อันนี้บ้าน ขาดถนน
บ้าน ขาดหน้าต่าง
อ๋อขาดหน้าต่าง
เฮ้ยทำไมเลเวลพวกนี้หน้าต่างเยอะจังเดี๋ยวหน้าต่างนั้นมีเพื่อนอยู่ด้วย
นั่นอะไรอ่ะ
เพื่อนเราไง
อ๋อคุณเอนี่เองเอเลี่ยน
เดี๋ยวโอ้นี่แม่หมอแน่นอนเลย
ขาดอะไรอ่ะพี่ฝน
ลูกแก้ว
อ๋อลูกแก้วดราก้อนบอลน่ะเหรอ
ใช่แล้วทุกคนไม่ใช่ใช่ที่ไหนอะลูกแก้วทำนายโอ้มันลึกก็เกยบิบดีบับบิดีบูเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะต้องร่ำรวยแน่นอน
อืมอ๋อ ล่มรวยคือ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้จุกยานสีแดง
ขาดโซ่
ขาดโซ่จุกยานขาดไอ้นี่นะหักตะกร้า
ตะกร้าอะไรไม่มีโซ่จะไปไงเล่า
ขาดขาตั้ง
โซ่
<laughs> บอกว่ามันขาดหลายอย่างเลยขาตั้งก็ไม่มีตุกก้าก็ไม่มี
โอ้เอาโซ่ก่อนโซ่มีก็ไปได้แล้ว
เอาไปได้แล้วเหรอวู้ฮู้วู้ฮู้หัวปั่น
แล้วใคร เป็นคนขับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันขับได้ยังไงเหมือนกัน
อันนี้ นี่คนขับเครื่องบิน
ใช่ที่ไหน
เขาขับเครื่องบินอยู่
ไม่ใช่ขับเครื่องบินแล้วเขากำลังถือไอติมอยู่
เขาขาดพวงมาลัย
เนี่ยเขาอยากกินไอติมเนี่ยถือสองข้างด้วย
เรียกว่าพวงมาลัยไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะ
<laughs> โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองทุกคนนึกว่าอยากกินไอติมวันเด็กซะอีก
เดี๋ยวก่อนนะเขาไม่ได้กินไอติมวันเด็กแล้วเขาขับอะไรอยู่นะ
เขาขับเครื่องบินไง
จริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้คุณยายน่าสงสารจังเลยอ่ะวิกผมคุณยายหายไปต้องช่วยคุณยายแล้วล่ะพี่ฝน
โอ้ ต้องตามหาให้เขาเดี๋ยวพี่ฝนวาดรูปให้จะต้องวาดให้เหมือนนี่น่ารักตะมุตะมิมา
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ
น่ารักมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยดูแล้วนี่ซินเดอเรลล่าตอนอายุเยอะๆแน่นอนเลยเนี่ย
ฮะซินเดอเรลล่าตอนอายุเยอะๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วทุกคนเอาล่ะตอนนี้เราสามารถช่วยกันหลายคนได้มากแล้วเดี๋ยวพวกเราขอกลับไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าหิวข้าว
โอ้ย เขามาตามไปขยับรถนะพี่ฝน
<laughs> เอาแล้วช่วยเขาหน่อยก็แล้วกัน